ผมจะเดินดูในตลาดของเก่าครับ ของมือสองนะครับโอ้วันนี้ยางรถยนต์ครับผม ยาวเลยครับ พวกอุปกรณ์ปั๊มนงปั๊มน้ำของเก่าครับผม นี่จะเป็นพวกกระเป๋านะครับ คนเยอะครับวันนี้ ครับมันก็จะมีพวกพระเครื่องหลุดๆนะครับ จะมาหา นี่ครับผม พวกนาฬิกาเก่าๆครับ ใครดูเป็นก็มีเงินแล้วครับ ยาวๆครับ โหอันนี้ก็กระเป๋าเยอะจริงๆครับ โหดาว เตาแก๊ส ครับพระ หมวก นี่อะไรเนี่ย โอ้โหตู้เย็นครับวันนี้ ของใหญ่โต๊ะ นี่ครับเตียง งานไม้สัก ยาวๆเลยครับ ยาวๆครับ โต๊ะสแตนเลสก็มีครับ อันนี้ อืม ราคาย่อมเยาครับ โอ้โหดูครับ วันนี้ของใหญ่เยอะเลยนะครับโอเตอร์ นี่ครับ ยกกันขายกันแล้วครับ เตาเตาแก๊ส มอเตอร์ครับ มอเตอร์ นี่ครับ มอเตอร์ครับ อ่า วันนี้มีทีวีหลุดมาแล้วครับผม สมาร์ททีวี มีมอไซค์ก็มีครับวันนี้ ไฟฟ้า นี่ครับ ตู้ล็อกเกอร์นะครับ เสื้อผ้าก็มีวันนี้ เยอะ ถูก กับเทปแว่นนาฬิกาพระเครื่อง กระเป๋า โอ้ นี่รูปเก่าๆครับ ของเก่า แผ่นเสียงก็มีครับผม แผ่นเสียง งานโค้ก อะไรก็ไม่รู้ครับ เยอะไปหมดเลยครับ หนังสือเก่าครับ จักรยาน <laughs> ตุ๊กตาก็มีครับ ยาวเลยครับตุ๊กตา แผงโซลาร์เซลล์ครับ โอ้โห เยอะเลยครับ นี่ครับผ้าครับ โอ้โห วางเป็นกองเลยครับ อันนี้พวกหนังสือเก่าๆครับ นี่ครับ อย่างเงี้ยน่าดูครับพระ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ จักรยาน ซีดี ตลับเกมเก่าครับ
นี่มันแดดออกแล้วเลยแปดสิบพอ
นี่ครับผมได้เหรียญนโมตาบอดครับของหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้นะครับผมอ่าสวยๆอันนี้กล่องเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะแบ่งปันครับได้มาหนึ่งใบแดงครับขอบคุณครับ